สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องเขยสุโขทัยสะใภ้กาฬสินธุ์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาทำแกงปลาใส่ผักชีลาวค่ะ อันดับแรกเติมน้ำมันลงไปนะคะ ผัดพริกแกงเผ็ดค่ะ ผัดในน้ำมันให้หอมค่ะ แล้วก็เติมน้ำล้างครกเข้าไปนะคะ เติมน้ำไปอีกค่ะ เติมให้ท่วมเลย รอให้น้ำเดือดนะคะ เราถึงใส่ปลา เป็นปลาช่อนนะคะวันนี้ ไม่ต้องคนแรงมากนะคะ แล้วก็รอให้ปลาสุกค่ะ พอปลาเริ่มสุกก็เติมน้ำปลานะคะ เพื่อปรุงรส ผงนัวตามมาเลยค่ะ คนเบาๆนะคะให้เข้ากัน นี่ค่ะ ปลาสุกแล้ว จากนั้นเราก็จะเติมพริกหยวกนะคะ เพื่อสีสันที่สวยงาม อันนี้จะเติมหรือไม่เติมก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ
แกงปลาช่อน
จากนั้นเราก็จะใส่ผักชีลาวค่ะ หั่นเป็นชิ้นไม่ใหญ่มากนะคะ ประมาณนี้แล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากัน พอผักชีลาวสลดก็ได้แล้วค่ะแกงปลาใส่ผักชีลาว
มันมกใช่ไหม เป็นอีสานก็มก
ถ้าใครชอบเมนูนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจไว้ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อน คลิปหน้าอยากเห็นเมนูอะไร สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ